ในหัวข้อที่แล้วนะครับเราก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของการเลือกรูปแบบการแสดงผลกันไปแล้วนะครับในหัวข้อต่อมาเราก็จะมาเรียนรู้กันในเรื่องของการปรับแต่งหน้าตาเว็บไซต์ของเรากันนะครับถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปเรียนเนื้อหากันได้เลยนะครับส่วนแรกก็คือในส่วนของเว็บไซต์ด้านบนตรงนี้นะครับซึ่งเราสามารถจะทําการเพิ่มโลโก้ให้กับเว็บไซต์ของเราได้นะครับหรือเราจะทําการเปลี่ยนรูปภาพหน้าปกนะครับเว็บของเรา รหรือว่าจะเลือกประเภทส่วนหัวตามที่เราต้องการได้นะครับซึ่งเราสามารถที่จะเลือกเป็นแบบหน้าปกนะครับหรือว่าแบนเนอร์ขนาดใหญ่นะครับหรือว่าจะเลือกแบบแบนเนอร์นะครับหรือจะให้แสดงเฉพาะชื่อของตัวเว็บเท่านั้นก็ได้เหมือนกันนะครับเราสามารถเลือกได้4รูปแบบด้วยกันอีกส่วนหนึ่งนะครับที่เราสามารถกําหนดได้ก็คือในส่วนของการเพิ่มส่วนท้ายของเว็บไซต์ของเรานะครับซึ่งในการเพิ่มส่วนท้ายตรงนี้ เวลาเราสร้างหน้าเว็บขึ้นมานะครับทุกหน้าเว็บก็จะนำส่วนท้ายนี้ไปแสดงให้เราโดยอัตโนมัตินะครับเช่นเดียวกับส่วนหัวซึ่งในส่วนหัวเนี่ยในแต่ละหน้าเนี่ยเราสามารถจะปรับเปลี่ยนได้อิสระแต่ในส่วนท้ายนะครับก็คือถ้าเราเปลี่ยนแล้วเนี่ยทุกหน้าเว็บของเรานะครับก็จะเปลี่ยนตามนะครับซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมาเรียนรู้กันนะครับในการใช้งาน ครับเดี๋ยวเราจะมาดูในเรื่องของการเพิ่มโลโก้ให้กับเว็บไซต์ของเราก่อนนะครับเราสามารถจะคลิกอมองมชชี้ที่ด้านบนตรงนี้นะครับก็จะมีปุ่มเพิ่มโลโก้ขึ้นมาให้เราเราก็ทําการคลิกเข้าไปนะครับเราสามารถจะอัโปโหลดนะครับไฟล์โลโก้เข้าไปหรือว่าจะไปเลือกนะครับจากตัว Google Drive ของเราก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะทดลองอัปโหลดนะครับก็เลือก ไฟล์โลโก้ของเราเสร็จแล้วก็กดปุ่ม open ได้เลยสามารถที่จะเลือกแถบด้านบนตรงนี้เพื่อให้เข้ากับตัวโลโก้ของเรานะครับสามารถที่จะเลือกได้ เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้ก็สามารถที่จะเลือกปรับเปลี่ยนรูปแบบของตีมนะครับในส่วนของสีตีมตรงนี้เพื่อให้เข้ากับโลโก้ของเรานะครับหรือถ้าเราไม่ต้องการก็สามารถที่จะกดลบตรงนี้ไปได้นะครับเดี๋ยวมาดูอีกวิธีนึงก็คือเลือกจาก Google Drive นะครับอย่างที่บอกนะครับถ้าเราสร้างตัวเว็บไซต์ผ่านตัว Google Drive นะครับเราสามารถที่จะสร้างเป็นโฟลเดอร์นะครับแล้วก็จัดเก็บไว้ให้มันเป็นระเบียบม,มากขึ้นนะครับซึ่งในทีนี้ผมก็สร้างเป็นโฟลเดอร์ image เอาไว้นะครับที่อยู่ในโฟลเดอร์หลักตรงนี้อันนี้ก็คือตัวไซต์ที่เราสร้างนะครับที่อยู่ในโฟลเดอร์นี้ส่วนนี้นี้ก็จะไว้เก็บรูปนะครับที่จะเอามาแทรกไว้ในไซต์ของเรานะครับ เวลาใช้งานนี้จะได้ไปด้วยกันก็ทำการเลือกเช่นเดียวกันอันนี้เราก็จะได้โลโก้เพิ่มขึ้นมานะครับสามารถที่จะคลิกแก้ไขเพิ่มเติมได้นะครับใส่ยนคำอธิบายก็ได้หรือจะเข้าไปแก้ไขตรงนี้นะครับในส่วนของภาพหน้าปกนะครับเราก็สามารถที่จะ เปลี่ยนนะครับรูปภาพได้โดยการเลือกรูปภาพนะครับจากแกลเลอรี่อันนี้ก็จะเป็นแกลเลอรี่ของตัว g o o g l s s i t e ที่ได้เตรียมไว้ให้นะครับเราสามารถคลิกเลือกได้สังเกตดูนะครับตรงนี้ตัวภาพก็จะปรับแสงให้เราอัตโนมัตินะครับพร้อมกับสีตัวอักษรนะครับซึ่งเราสามารถอยาคลิก ได้นะครับไม่ต้องการปรับตรงนี้คลิกสลับไปมาได้หรือถ้ารูปที่เราเลือกแล้วไม่ตรงกับความต้องการนะครับเราก็สามารถที่จะคลิกเลือกได้ถ้าเราต้องการเลือกรูปภาพจากไดก็ได้เช่นกันนะครับ ก็สามารถที่จะคลิกตรงนี้นครับอยู่ในตัว o o o l l s s i t s ก็จะปรับสีปรับอะไรให้เราโดยอัตโนมัติเช่นกันนะครับสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้นะครับ หรือเราจะทําการรีเซ็ตตรงนี้นะครับการตั้งค่าของเราก็จะกลับมาเหมือนเดิมในกรณีที่เราต้องการอัปโหลดก็เช่นเดียวกันนะครับเราก็สามารถที่จะเลือกรูปที่เราต้องการอัปโหลดขึ้นไปได้ เดี๋ยวจะใช้รูปที่ทางตัวคูมกันไซต์เตรียมมาให้แล้วกันนะครับก็ใช้รูปก็เป็นสีของตีมนะครับเพื่อให้เข้ากับตัวรูปของเรา ทีนี้ในส่วนของประเภทส่วนหัวนะครับอย่างที่บอกเราสามารถทจะเปลี่ยนได้นะครับ4แบบด้วยกันแบบแรกก็คือแบบหน้าปกนะครับก็จะแสดงแบบเต็มจออย่างนี้นะครับแบบแบนเนอร์ขนาดใหญ่นะครับแล้วก็แบบแบนเนอร์ก็คือแบบปกติหรือถ้าไม่ต้องการที่จะแสดงรูปก็เลือกเฉพาะชื่อเท่านั้นได้นะครับทีนี้ในส่วนท้ายนะครับ เอาเมาส์มาชี้ตรงด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะมีปุ่มเพิ่มส่วนท้ายมาให้เรานะครับเราสามารถที่คลิกเพิ่มส่วนท้ายตรงนี้สังเกตดูนะครับกรณีที่ทํางานที่ส่วนท้ายตรงนี้นะครับพื้นที่ด้านบนตรงนี้ก็จะเป็นสีดํานะครับก็คลิกกลับมาเพื่อทํางานตรงนี้คลิกอีกทีหนึ่งก็เป็นการแก้ไขส่วนท้ายตรงนี้ ราสามารถที่จะเปลี่ยนนะครับ ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็ในส่วนของการปรับแต่งหน้าเว็บไซต์นะครับซึ่งเราสามารถที่จะปรับแต่งในส่วนของหน้าปกตรงนี้นะครับในส่วนหัวของเว็บไซต์ของเราแล้วก็ส่วนท้ายของเว็บไซต์ของเราซึ่งเวลาเราสร้างหน้าเว็บไซต์ใหม่นะครับก็จะเป็นการจ้เนองนะครับหรือว่าโคลนรูปแบบหน้าเว็บไซต์ของเราให้โดยอัตโนมัตินะครับอ่าซึ่งจะช่วยเราเนี่ยสร้างเว็บไซต์ได้เร็วขึ้นนะครับ